โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยน้องปันโณถูกหนีบหัวแล้ว
<laughs> เราจะลงมายังไง
น้องปันนาบอกให้รอชมแอปเปิลน้องปันนา พร้อมหรือยังคะน้องปันนา
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วนะคะ ตอนนี้ขึ้นมาแล้ว
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z.
นา
นาโนคิด
โน คิดสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ แล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครองทางบ้านด้วยนะคะ สืบเนื่องจาก อี พี ที่ผ่านมานะคะ นู่น อี พี ที่ สิบหก นะคะ ซึ่งเกี่ยวกับงานมหกรรมทางวิทยาศาสตร์ เราเคยคุยกันในคลิปนะคะ น้องปันนาถามว่าประเทศมาเลเซียมันเป็นยังไงอยากจะมามาเลเซียนะคะ วันนี้แม่จ๋าก็ต้องทำความฝันของน้องปันนาให้เป็นจริงนะคะ แม่จ๋าเคยบอกว่าประเทศมาเลเซียเนี่ยมันมีสวนสนุก
บ้าเจโต
ครับอยู่ที่ไหนคะ
เลโก้แลนด์ค่ะ
วันนี้นะคะ แม่จ๋าพาปันนากับปันโนมาเปิดประสบการณ์ที่เลโก้แลนด์นะคะ ประเทศมาเลเซียซึ่งเป็นดินแดนสวนสนุกแห่งตัวต่อนะคะ ที่นี่มีหลายโซนเลย มีอะไรสนุกบ้าง เดี๋ยวไปชมกันเลยนะคะ ไปพร้อมกันเลยนะเด็กๆนะโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
<laughs>
น้องปันโณถูกหนีบหัวแล้ว
เราจะลงมายังไง
ลงไม่ได้แล้วต้องทิ้งไว้ที่มาเลเซียแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็มารอรับตั๋วนะคะ ที่จะเข้าเลโก้แลนด์ค่ะ You done? So it closed six P M Ah, okay. So so both Legoland and also Sea Life six P M. Thank you very much. ขอบคุณค่ะ Bye. อันนี้นะคะเราได้ตั๋วมาแล้ว ก็เอามาสแกนนะคะ ตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็คือม้าลายที่ทั้งหมดก็ทำมาจากตัวต่อนะคะเลโก้แลนด์เนี่ยด้านในมันจะเป็นตัวต่อหมดเลย อันนี้น้องปันโณมาขับรถเลโก้นะคะ กรึ้มกรึ้ม
เพื่อนก่อนกินข้าวล้างมือกันด้วยนะคะ
ล้างให้สะอาดนะคะ ดูก๊อกซะก่อนว่าใหญ่ขนาดไหนก๊อกเลโก้นะคะก๊อกตัวต่อ น้ำมีหลายสีเลย ปันโนถ่ายกับคุณตาเหรอคะดูสิ <laughs> มาเจอเพื่อนอีกแล้วนะคะทรงเดียวกันเลย อ่า ไปข้างในกันดีกว่าเดี๋ยวไปเจอเพื่อนๆอีกเยอะเลย ตรงนี้จะเป็น Wave Racers นะคะ เราจะ ขับเครื่องบินน้ำกันนะคะเข้าไปเลย ตอนนี้เราก็เข้าคิวที่จะเล่น Wave Racer นะคะเป็นเครื่องบินน้ำนี่ด้านล่างนี้นะคะใกล้จะถึงคิวเราแล้วค่ะอีกนิดเดียว นี่คือ Lego Academy นะคะ ซึ่งในนี้จะเป็นที่ฝึกหัดต่อ Lego ของเด็กๆนะคะ ซึ่งมีหลากหลายลวดลายมากมายเลยนะคะ นี่มีธงนะคะ ธงของมาเลเซียด้วย อันนี้เป็น Lego ที่เดี๋ยวน้องปันโณจะมาฝึก ฝึกต่อนะคะ อันนี้จะเป็นรูปแตงโมนะคะ ส่วนน้องปันนาจะต่อเลโก้เป็นรูปแอปเปิลนะคะ นี่นะคะแอปเปิลนะคะ อ่า นี่นะคะ ค่อยๆเริ่มต่อไปเลย ไหนแม่จ๋าดูสิลูก อันนี้หน้าแรกนะคะ อ๋อ สุดท้ายจะเป็นแบบนี้นะ จะใช้สามสีในการต่อนะคะ ไหนเรามาดูข้อหนึ่งกันเลย นี่ข้อที่หนึ่ง เราก็เอาแผ่นนี้มาหนึ่งแผ่น แผ่นที่มันใหญ่ๆหน่อยนะ ตอนนี้น้องปันนาก็เริ่มต่อฐานของลูกแอปเปิลแล้วนะคะ อ่าฐานได้แล้วนะ ถึงข้อสี่นี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปขึ้นข้อห้านะคะ ข้อห้านี้เท่าเดิมเลยอีกชั้นหนึ่งเท่าเดิมไม่ได้ยื่นออกมา อย่างนี้นะคะ อีกชั้นหนึ่ง
รอชมแอปเปิลน้องปันนานะคะ
ก้านของมันนะคะ น้องปันนาบอกให้รอชมแอปเปิลน้องปันนา ต่อใหญ่เลย โอ้มีใบไม้ด้วย อ่ากดให้มันกรึบเลยนะคะ มาช่วยฉันโอ้สวยแล้ว ใบไม้
ชิ้นสุดท้ายแล้วค่ะดูผลงานน้องปันนา
ว้าว แอปเปิลน้องปันนานะคะ ไหนแม่จ๋าตรวจสิว่าเหมือนกันหรือเปล่า นี่นะคะ ข้อสิบสามนี่คือสุดท้าย สุดท้ายจะได้แบบนี้ ไหนแม่จ๋าตรวจสิ โอ้ยถูกเป๊ะเลย เก่งมากๆเลยนะคะ
เมื่อตอนไหน
แล้วเรามาดูน้องปันโนกันบ้างสิคะ น้องปันโนทำแตงโมนะคะ ดูสิแตงโมของปันโนจะเป็นยังไง ไหนแตงโมเป็นยังไง ดูแตงโมหน่อยสิครับ <laughs> เก่งมากครับ นี่คือแตงโมของปันโนนะคะ ปันโนครับ อันนี้ปันโนต่ออะไรอยู่ครับ
สายรถไฟ
ต่อรางรถไฟเหรอครับ <laughs> แล้วมันไม่ใช่แตงโมหรอกเหรอครับ อย่างเงี้ยครับ <laughs> ครับ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรครับ ต่อรถไฟก็ได้ รางรถไฟก็ได้ครับ
พี่ก็ต่อรางรถไฟเหมือนกัน
ได้เลยค่ะ
ใหญ่อื้อบ๊ายบายครับ
น้องปันโนบอกว่าอันนี้เป็นรางรถไฟนะคะ ตอนแรกปันโนเนี่ยต่อแตงโมไม่ใช่เหรอลูก เอ๊ต่อไปต่อมาแตงโมพันธุ์ใหม่ออกมาเป็นรางรถไฟนะคะ เออ ดีเหมือนกัน ปูนปูนเด็กๆ เมื่อเล่นเสร็จแล้วก็จะต้องทำยังไงคะ
เก็บค่ะ
เก็บค่ะ ต้องเก็บใส่ตะกร้าให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้เป็นเซตแตงโม อันนี้นะคะ อันนี้เซตแอปเปิลเล่นแล้วต้องเก็บนะคะ เด็กๆ มาอย่างนั้นนะคะ จะรกบ้านคุณพ่อคุณแม่เขานะคะ
เห็นไห มาจังเลย
เหม็นน้ำมันจังเลย น้ำมันของเฟอร์รารี่เนี่ยเหรอคะ <laughs> ก็ตัวไปยืนหลังท่อไอเสียเขานี่ และนี้นะคะเด็กๆก็คือเลโก้ตัวต่อของใครรู้ไหมคะ นี่คือนักวิทยาศาสตร์ชื่อดังระดับโลกเลยนะคะ ไอน์สไตน์ซึ่งเป็นชาวเยอรมันนะคะ ไอน์สไตน์เนี่ยเกิดปีพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง หรือก็ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ปีที่แล้วนะคะ ถ้าเขายังมีอายุอยู่ วันนี้เขาก็จะอายุ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ปีค่ะ นี่นะคะ เป็นนักวิทยาศาสตร์ชื่อดัง ค้นพบสิ่งต่างๆมากมายเป็นประโยชน์กับเด็กๆนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นเรือเลโก้นะคะ ซึ่งกำลังแล่นผ่าน Riverside Point ค่ะ ผ่านหน้าเลยนะคะ ทั้งหมด
แต่เยื่อตรงนี้ไม่ออก
แต่เรือลำนี้ไม่ออก เรือลำนี้จอดหน้า Riverside Point นะ นี้ไม่ได้ไป ส่วนนี้แล่นนะครับ
ทำมันหมดเจ้ามัน
ใช่ Riverside Point นี่อยู่ในสิงคโปร์นะคะ และที่นี่ก็ยังคงเป็นสิงคโปร์นะคะ อันนี้ Singapore Flyer นะคะ เป็นชิงช้าสวรรค์ยักษ์เลย ใครอยากขึ้นไปชมวิวสิงคโปร์นะคะ และนี่ก็คือทัชมาฮาลประเทศอินเดียค่ะ ทัชมาฮาลได้รับสถานะเป็นแหล่งมรดกโลกของยูเนสโกด้วยค่ะ
ที่ประเทศไทย
ใช่ค่ะ นี่ประเทศไทยนะคะ ถึงแม้เราจะมามาเลเซียนะคะ แต่ว่าเราก็มาเจอวัดอรุณของประเทศไทยที่นี่นะคะ สวยงามมากๆเลย ตั้งตระหง่านอยู่ในมาเลเซีย และก็มีเรือสุพรรณหงส์ด้วยนะคะ และนี่ก็คือเรือสุพรรณหงส์นะคะ
มันต้องเลี้ยวไป
ทุกชิ้นต่อจากเลโก้ทั้งนั้นเลยนะคะ ด้วยความประณีตละเอียดชิ้นเล็กๆเลยนะคะ
มารถไฟมาอยู่ตรงนู้น โอ้โหรถไฟครับ
รถไฟเหรอครับ ใช่เลย นี่รถไฟครับ ไปตามราง และนี่ก็คือเรือครูซชิพนะคะ ซึ่งเป็นเรือที่ทุกชิ้นก็เช่นเดิมนะคะ ต่อจากเลโก้ทั้งนั้นเลย ต่อทั้งหมด หนึ่งแสนสามหมื่น ชิ้นด้วยกันนะคะ เลโก้เนี่ยรวมแล้วมีน้ำหนัก สามร้อยเจ็ดสิบหก กิโลกรัม และเขาใช้เวลาต่อนะคะ ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งปีกว่าจะต่อเรือนี่เสร็จนะคะ เรือเลโก้ลำนี้ค่ะ
อันนี้คืออะไรอะแม่
อันนี้เหรอคะ ตึกนี้นะคะก็คือตึกปิโตรนัสซึ่งอยู่ในกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียค่ะ มีความสูง แปดสิบแปด ชั้น ซึ่งเคยเป็นตึกที่สูงที่สุดแต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่แล้วมีตึกอื่นที่มีความสูงกว่านี้
มีอันนี้ กด
ล้มแชมป์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ตึกที่สูงที่สุดในโลกนั้นอยู่ในดูไบประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ซึ่งก็คือตึกเบิร์จคาลิฟานั่นเองนะคะ
รถขับได้ด้วย
รถขับได้ด้วยเหรอคะ เฮ้ย รถเลโก้มันมีล้อขับได้เหมือนจริงเลยอะ เลี้ยวได้ด้วย อ๋อ มันไปจอด รถไฟมาแล้ว บ๊ายบาย ถอยหลังอีกค่ะ เขาให้ถอยอีก มาแล้ว บ๊ายบายพี่ด้วยลูก บ๊ายบาย โอ้ หนูหนูหนูพี่นั่งเต็มเลย อ่ะพี่บ๊ายบายด้วย พี่พี่เป็นชาวมาเลเซียนะคะ น่ารักทั้งนั้นเลย
เขาพูดกับหนูด้วย
ได้ อันนี้คือการเดินสวนสนามของคนประเทศอะไรรู้ไหมคะ
ประเทศมาเลเซียค่ะ
ประเทศมาเลเซียนะคะน่ะดูธงชาตินะคะธงชาติมาเลเซีย นี่เขาเดินกันนะสวนสนามเดินพร้อมเพรียงกันหมดเลยค่ะ ส่วนนี้ก็คือเมืองจำลองนะคะ เมืองพุทธจายา ซึ่งก็อยู่ในมาเลเซียนี่แหละค่ะ เป็นเมืองใหม่ที่มาเลเซียเนี่ยเขาตั้งใจเลยว่าเมืองเนี้ยเขาจะสร้างให้สวยเลย เป็นเมืองที่มีสถานที่ราชการเยอะแยะเลยนะคะ และนี่ก็เป็นแผนที่ของในเลโก้แลนด์นะคะ ซึ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ น้องๆจะมาต้องเตรียมพลังกินข้าวให้เยอะนะคะ
นี่นี่หนูจะเล่นอันหนู
จะได้มาปล่อยพลังได้อย่างเต็มที่ในนี้เนี่ยกว้างใหญ่อันนี้เราจะไปนั่งรถไฟเหาะกันนะคะ ซึ่งคนที่นั่งก็ต้องสูงอย่างน้อย หนึ่งร้อยห้า เซนติเมตร ปโนนั่งไม่ได้นะคะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะขึ้นกับพี่ปนาค่ะ เอาเดี๋ยวเราจะต่อคิว รถไฟตีลังกานะคะ ไปหน่อยค่ะมันเพราะปรานจะอยู่ทางขวาอื้อ เฮ้ยน่าดูลูก เออ ลืมตาเลย อ้าวสบาย ว้าวเย้ว้าว มาแล้วค่ะ ปันนามาแล้วค่ะขึ้นรถไฟเหาะเลย เป็นยังไงบ้างลูกเสียวไหม <laughs> สนุกอ๋อไม่เสียวนะคะดีมากเลยเปิดประสบการณ์สนุกสนานไม่น่ากลัวหรอกลูกนะปลอดภัยค่ะไปกันค่ะตอนนี้นะคะเรากำลังจะขึ้นรถไฟ เลโก้นะคะ อันนี้เป็นรถไฟในร่มนะคะอันนี้ไม่ร้อนไม่ตากแดด เดี๋ยวสักครู่รถไฟก็จะออกแล้วนะคะแม่จ๋านั่งกับพี่ปันนาค่ะ นี่พี่ก็เดินตรวจความเรียบร้อยนะคะ อ่า you check first คุณค่ะ แหมพี่พี่ <laughs> enjoy your ride เขาบอกให้เรานั่งด้วยความสนุกสนานนะคะไปแล้ว
ไปขี่ม้ากันค่ะ
มาแล้วพี่ปันนาขี่ม้ากลัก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 
ไม่มาจะตรวจไหมอ่ะ
ไม่ตกหรอกค่ะ
ใช่ มาตรวจไหมอ่ะแบบ ปล่อยมือเลยอ่ะมาจะตรวจ
อ๋อปล่อยมือเลยก็ตกได้สิครับเราก็ต้องจับด้วย อันนี้เป็นโซน Imagination ค่ะ ลงมาแล้วนะคะที่กำลังลงมาเนี่ยคือ Tower นะคะหรือหอคอยนั่นเอง Tower นะคะ T O
แม่มา แม่
W E R
มามาจะโดนดาวไหม
ค่ะ มันไม่โดนเราค่ะเดี๋ยวเราจะไปขึ้น Tower นะคะ นี่ไงลงมาแล้ว Tower นี่จะหมุนสามร้อยหกสิบองศาเลยนะคะหมุนไปจนรอบเลยให้เราชมวิวได้ทั่วทุกทิศทางเลยนะคะ
แม่จ๋า
ครับผม
โนนเนี่ยขึ้นได้ไหม
น้องปันโนก็ขึ้นได้ครับขึ้นได้ทุกคนเลยนะคะ
แม่ด้วยเด็กโตด้วย
แม่ด้วยเด็กโตด้วยแล้วก็ผู้ใหญ่ด้วยขึ้นได้หมดค่ะ
ยายด้วย
ครับยายด้วย ตอนนี้แถวของเราก็กำลังเดินเข้าไปใน tower แล้วนะคะ เข้าไปเลยซ้ายเลยค่ะ อ่า ขยับไปแล้วค่ะไปเลยค่ะ นั่งแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าเต็มนะคะ ประตูก็จะปิดอัตโนมัติเลย แล้วก็ tower นี้ก็จะยกตัวขึ้นไปข้างบนเลยนะคะ
เพื่อนๆไม่ต้องกลัวความสูงนะคะ มันไปช้าๆ
พร้อมหรือยังคะน้องปันนา
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วนะคะ ตอนนี้ขึ้นมาแล้วนะคะ นั่นไงล่ะ ว้าว แล้วมันไม่ใช่ขึ้นตรงๆนะคะลูก มันหมุนด้วยนะคะ เด็กๆดูนะ มันจะหมุนนะ เราจะเห็น เราจะเห็นวิวที่เปลี่ยนไปนะคะ ตรงโน้นนะพี่ปันนาไปขึ้นมาแล้ว รถไฟเขียวๆนั่นน่ะ ดราก้อนนะคะ ไหนพี่ปนาแม่จ๋าขอสัมภาษณ์พี่ปนาหน่อยนะคะ วันนี้มาเที่ยวที่เลโก้แลนด์แล้วก็เห็นบรรยากาศรอบๆเลโก้แลนด์เนี่ยสนุกไหมคะ
สนุกมากเลยค่ะ
สนุกเนาะที่นี่แปลกหูแปลกตาเราไปหมดเลยนะคะ แม้แต่ภาษาเขาก็ไม่ได้พูดภาษาไทยนะ เราถ้าจะสื่อสารกับคนอื่นที่ไม่ใช่คนไทยอ่ะเราก็พูดภาษาอังกฤษใส่เขา เพราะฉะนั้นเด็กๆคะเวลาเรียนวิชาภาษาอังกฤษนะ หนูๆต้องตั้งใจเรียนนะคะ เพื่อที่จะได้ไปเที่ยวได้ทั่วโลกเลย ใช้ภาษาอังกฤษภาษาเดียวเที่ยวทั่วโลกเลย แม่จ๋าพูดได้สบาย พาไปเที่ยวได้ทั่วโลกเลยนะ เดี๋ยวแม่พาไปนะคะ ตอนนี้ถึงแล้วนะคะ ลงมาจนถึงพื้นดินแล้ว สะดวกสบายเย็นมากๆเลย แล้วก็วิวสวยด้วย อ่า ถึงแล้ว ใช้พ่นไฟนะคะ อันนี้ไดโนเสาร์พ่นน้ำ ผู้ชายก็ไม่พอนะลูก เดี๋ยวปันโนจะไปเล่นอะไรครับ อันนี้อะไรเอ่ย รถไฟอะไรครับ
เจ้าไฟเด
รถไฟเด็ก โอ้ย อันนี้รถไฟเด็ก เดี๋ยวปันโนปนานั่งรถไฟนะคะ เดี๋ยวแม่ส่ง แล้วคุณแม่ก็จะไปตรงนู้น
ช่วยด้วยช่วยด้วย
อ้าวอะไรคะ อ้าวช่วยด้วยเหรอปันนาถูกขังคุกซะแล้ว
ทางคุก
มาเป็นเด็กดื้อในมาเลเซียหรือเปล่าเนี่ยเขาจับขังคุกแล้ว ขึ้นสไลเดอร์กันนะคะ อ่าลงมาทีละคนนะคะ สิงโตปันนาเหรอคะ ดุจริงๆ
อันนี้เลโก้ยักษ์ โอ้สไลเดอร์โอ้ยตัวอะไรนี่นี่มันจีราฟนี่นะ
โอ้โห จีราฟจริงด้วย ปันนาเดินชนเหรอคะ อุ้ยนั่นมันตัวลูก มันมีตัวแม่มันด้วยนะ เราไปเข้าปราสาทกันนะคะ โอ้โห ใหญ่โตเลย
หนังสือเลโก้ค่ะ ชิคก็จะกลัวว่า
สำหรับวันนี้นะคะหนึ่งวันเต็มๆที่เราอยู่ในโซนของสวนสนุกเลโก้แลนด์นะคะ ยังไปเที่ยวไม่หมดเลยนะคะ ขอแนะนำให้พ่อแม่ผู้ปกครองถ้ามาก็มาให้ไวเลยนะคะ เพราะว่าใหญ่มากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้น้องปันนาสนุกไหมล่ะคะเนี่ย
สนุกมากเลยค่ะ
สนุกมากเลยนะคะ วันนี้อยากจะมาอีกจังเลย แต่วันนี้ก็เย็นละหมดเวลา เอาเป็นว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ แม่จ๋าจะพาเด็กๆไปเปิดประสบการณ์ที่ไหนต่อไปโปรดติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้นาโนคิดสวัส
สวัสด
ดีค่ะ
ีค่ะ